อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ FC ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับใครที่มองหารถแทรกเตอร์ไว้ใช้งาน ใครที่มองหารถไถไว้ไถไร่ไว้ทำสวนนะ ขายข้าวกันหรือยัง เก็บผลผลิตเสร็จหรือยัง อยากได้รถไปจอดที่บ้านไหม <laughs> อยากได้รถสวยๆไปจอดที่บ้านนะครับ ก็ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะ ตอนนี้จัดรถสวยๆไว้รอ FC รอลูกค้าไว้หลายคันเลยนะครับใครที่อยากได้ ใครที่มีความพร้อมนะคูโบต้า ยันมา นิวฮอลแลนด์ จอห์นเดียร์ แมสซี่เฟอร์กูสัน ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เรามีให้เลือกมากกว่า100คันนะครับ ใครมีเงินไม่มากเราก็มาดาวน์ ใครไม่มีเงินเลย เราก็มาฟรีดาวน์นะครับFC มีเงินเยอะ ก็ซื้อแบบเงินสดๆนะFC มีความพร้อมยังไงก็วางแผนการซื้อเลยนะครับ คันที่ถูก <laughs> คันที่ ไม่มีเงินซื้อแต่อยากได้รถไปใช้นี่เลย 399,000 บาทนะครับ YM 351A นะครับยางยังสวยนะยางยังสวยครับหน้าหลังเดิมนะครับเก็บงานรวมๆให้นะครับถ้ามีหลังคาแตกเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ถ้ามีเก็บงานตรงไหนเดี๋ยวเก็บให้นะครับ สนใจก็โทรหาเซลอ้วนได้เลย 0947064430 399,000 บาท 410,000 บาท สนใจก็โทรหานะ ดาวที่0 บาทหรือไม่ก็นี่เลย YM 357 YM U MU MU 357นะครับ เอ๊ะยังพูดไม่ถูก MU 57ไม่มี3ถ้าเป็นคูโบต้าก็เรียกว่า MU 57นะเป็นขนาด57แรงม้าสวยๆนะครับทุกคันนะครับ ดาวเริ่มต้นที่50,000 บาทนะครับ609,000 609,000แล้วอีกคัน 680,000 บาทนะดาวที่ 50,000 บาทนะครับดาวแล้วเหลืองวดเท่าไหร่อยากให้ลูกค้าโทรหานะจริงๆแล้วค่างวดนะครับมันอยู่ที่เงินดาวลูกค้านะครับเวลาดาวแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับหรือลูกค้าจะซื้อเงินสดนะครับแจ้งเซลอ้วนมานะครับเซลอ้วนจะดูราคาให้พิเศษนะ MU 57นะครับ02นะอันนี้ก็สวยนะครับ 0947064430นะครับ0947064430นะแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยซื้อสดก็ซื้อได้ซื้อผ่อนก็ซื้อได้นะครับสนใจโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ อยากได้คันไหนโทรมานะครับไม่ได้อัพคลิปมา 2 วันแล้วนะไปงานแต่งนะวันนี้ก็อยากขายรถมากๆเลยฝนก็ตกด้วยนะครับจัดโปรให้โปรฝนตก <laughs> ไม่รู้จะจัดโปรอะไรก็โปรฝนตกนี่แหละ ครับก็สนใจนะครับรับโปรโมชั่นดีๆไปนะครับส่วนลดสูงสุดเลยนะครับจะลดมากลดน้อยก็FC ก็วางแผนการซื้อเอานะครับจริงๆแล้วรถนะครับก็อยู่ที่ สภาพนะครับราคาอยู่ที่สภาพนะครับมีถูกมีแพงสภาพปานกลางคละกันนะครับ แต่ก็ ถ้าเราไม่มีเงินเลยเราก็มาฟรีดาวเอานะครับแต่ถ้าเรามีเงินเราก็ดาวนะครับดาวเยอะเหลือน้อยนะครับ ยันมาช่วงนี้ราคาดีนะครับ ถือว่าถูกมากๆนะครับราคาดีถือว่าถูกมากๆนะครับใครสนใจใครอยากได้ก็มารับโปรกัน 390,000 YM นะครับ 51A 3 400,000 ต้นๆ 300,000 ปลายๆ YM 57นะครับโซลิด75 แรงโซลิด50 แรง75 ติดจองนะเหลือโซลิด50 แรงนะครับ50 แรงเหลือ 2 คันนะครับสำหรับยันมาโซลิดนะเป็นรถที่น้ำหนักดีนะครับที่สำคัญชั่วโมงน้อยดาวที่0 บาทด้วยนะครับ094 706 4430นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอยากได้คันไหนอยากได้สภาพไหนให้โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปเสี่ยอ้วน <laughs> ใครคิดถึงเสี่ยอ้วนมารับรางวัล5 บาทนะเสี่ยอ้วนจะลดให้ <laughs> เดี๋ยวส่งเงินทางEMS ไปให้5 บาท <laughs> คิดถึง FC มากนะครับเพราะว่า แต่ด้วยภารกิจเนาะ ไปต่างจังหวัดนะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับยังจัดโปรที่แรงเหมือนเดิมนะใครที่อยากได้ช่วงนี้นะครับเป็นราคาพิเศษให้ทุกคันเลยนะครับใครที่อยากได้ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ถ้าเสี่ยอ้วนขายได้มีกำไรนิดหน่อยเสี่ยอ้วนขายนะอย่าให้เสี่ยอ้วนขาดทุนนะ M8540 ยังเหลืออยู่2คันนะครับ560,000 บาทนะครับคุยกันถูกใจเดี๋ยวเสี่ยอ้วนลดปลายทางให้นะครับ M7040 209,000คิด 208,000 M9540 นี่สภาพพื้นๆนะนางงาม10 เมตร <laughs> 370,000 บาทนะครับสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้านะครับอยากได้รถบุ้งกี L50 YM 351โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณครับ